ก๋วยเตี๋ยวโกกล่องหลังวังนะครับ
จ้ะ
อยู่อยุธยาอำเภอหัวรอครับตอนนี้ผมขายตกวันละพันชามนะ
พันละพันโอ้โห
ครับผม เรือนมีหลักสามหลักสี่ครับ
สามสี่แสน ว้าวเอาวันนี้เราอยู่ที่ร้านโกกล่องค่ะนี่นะคะก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับหมูกรอบครับ
ค่ะ นี่เจ้าดังของอยุธยาเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ อันนี้คือชามเท่าไหร่คะเนี่ย
ยี่สิบบาทครับอันนี้
เนาะ
อันนี้แห้งรวมครับอันนี้เป็น
ค่ะ
เส้นหมี่แห้งรวม
อืม เมนูที่ที่มาแล้วต้องสั่งคืออะไรคะ
คือส่วนมากลูกค้าจะสั่งเป็นคลุกคลุกหมูกรอบครับกับแห้งรวมอย่างเงี้ยแห้ง
จ้ะ อ่า แห้งรวม
แห้งรวมครับแล้วก็มันมันคลุกหมูกรอบ
ค่ะ
คือเมนูหลักๆคือหมูกรอบครับ
อืม
แต่ถ้าทางเจ้าของร้านแนะนำก็แห้งรวมดีกว่าได้เยอะกว่า
จ้ะแห้งรวม
ได้เยอะกว่านะ
จ้ะ
ปริมาณของมันจะเยอะกว่า
อ๋อมันก็จะมีแบบว่ามีอะไรนะลูกชิ้น
ปลาปลาเส้นมีปลาอ่า
มีมีหมูกรอบมีปลาเส้นนะคะ
หมูแดงไก่ฉีก
จ้ะ อืม โหของแบบว่าสะอาดมากๆเลยคุณผู้ชมอ่ะทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ อ๋อถ้าถ้าเป็นแห้งก็คือจะมีน้ำซุปให้ทานด้วย
มีน้ำซุปให้ครับแก้มตรงไง
จุดเริ่มต้นของการมาทำร้านก๋วยเตี๋ยว
จุด
เริ่มจากอะไรคะ
เริ่มจาก ไงอะ
เห็นว่าทำเล่นๆเหรอ
เล่นๆครับ
อ่า
คืออยากอยากอยากลองทำกินอยู่ประจำที่บ้าน
ค่ะค่ะ
จนมีคนแบบว่ามาเปิดสิเดี๋ยวจะมากินทุกวันเลย
อืม เออ จ้ะ
เขามากินกันนะสามวันแรกก็เขาหายไปเลย
<laughs>
เขาหายแต่เปิดเปิดร้านวันแรกผมขายเรื่องสองร้อยชามนะ
จ้ะ จ้ะ
เราคนมีพวกมีฝูงอะครับ
อ๋อก็คือมีเพื่อนๆก็ช่วยๆกันบอกต่อ
ใช่เรามีพวกใช่เรามีพวกมีฝูง
ค่ะอืม
ขายของไม่มีพวกมีฝูงอยู่ไม่อยู่อยู่ยากนะครับบอก
อืม
ผมผมมาขายช่วงโควิดด้วยไง
ค่ะ คือกลายเป็นว่าคนคนอื่นอาจจะธุรกิจแย่ในแต่เรานี่คือเติบคือกลายเป็นพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
ใช่ เติบโตแล้วช่วงใช่ครับ
อ่าค่ะ
แล้วของผมมันราคาไม่แพงไง
อืม
คือให้ปริมาณของก็คือว่าคุ้มอะครับ
ค่ะ ทำให้ปกติ
ปริมาณของมันมันคุ้ม
จ้ะ ทำไมเราถึงขายถูกแบบว่า เอออะไรนะอย่างร้านอื่นเขาอาจจะแบบว่าสี่สิบห้าสิบอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ผม
อ่า
ทำไมทำไมขายถูกผม
ขายถูกคือเน้นปริมาณนะคะ
เน้นปริมาณคือว่า เราไงคนจนมันมีอะครับพี่เศรษฐกิจอย่างนี้
จ้ะจ้ะ อืม
มาขายแพงผมว่าขายแพงอยู่ยากนะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะถ้าไม่อร่อยจริงนะ
อืม อ่า
อยู่ยากนะ
อืม
เพราะอยุธยาเนี่ย ร้านเป็นร้อยนะ
โอ้ร้านร้านเป็นหมื่นเป็นแสนละ
เป็นแสนนะร้านเป็นโอ้โหร้านเยอะมากนะไปทุกตอกทุกมุมมีแต่ก๋วยเตี๋ยวพี่อยุธยา
อ่า อ่า ค่ะ
อยู่นี่ ร้านไหนไม่ได้ไปดังกว่ากัน
อืม
คนจะเยอะกว่ากันติดเยอะกว่ากันนะครับ
ค่ะ
แล้วเราเอาใจใส่ลูกค้าด้วย
อืม คือปรุงอย่างใส่ใจเนอะมีแบบว่า
ใช่ครับ
อืม
คือให้คือให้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 แบบว่ากินให้อิ่มมาพี่
ค่ะ อ่า
บางคนมาแบบว่า คิดว่าร้านผมให้น้อยอย่างเงี้ยสั่งไม่ดูปริมาณตัวเองอ่ะ
อ่า ค่ะ แล้วกินสั่งเยอะก็คือกินไม่กินไม่หมด
สั่ง คิดว่าน้อยครับสั่งสั่งสั่งเยอะไว้ก่อน
จ้ะ อ่า
พอเสิร์ฟไปถึงสั่งมาสิบห้าชามเงี้ยแต่พอเสิร์ฟไปถึงเจ็ดแปดชามบอกพอแล้ว
อ่า
ปริมาณของมันเยอะอ่ะ
<chuckles> ค่ะ คือเราให้เครื่องแน่น คือไม่ใช่ว่ารา
เนี่ยอย่างเงี้ยผมให้ผมไม่ได้ว่า
ราคาถูกแต่ว่าแบบว่าให้
ใช่
เอออะไรนะให้เครื่องน้อยประหยัด
ผมให้อย่างเงี้ยผมไม่ได้ว่ามาถ่ายรายการอะไรนะไม่ได้ให้ผมให้ปกติของผมนะเนี่ยเนี่ย
จ้ะ อ่า อืมตรงปกมา
คือปกติ ครับ
ถ้ามาเองก็แบบนี้เนาะ
เนี่ยแบบนี้ครับ
จ้ะโทษนะคะค่ะ
เก่งตัวสอง
อ่า อันนี้คือห้างเนาะ
แฮะบะหมี่คุกครับอันนี้คือบะหมี่คุก
อ๋อบะหมี่คลุกนะคะ คลุกหรือคลุก
คุกครับคุกนี่คุกเนี่ยคุกคุกเนี่ยเนี่ย
คลุกอ๋อบะหมี่ก็คือเป็น เป็นแบบว่า signature
เนี่ยผมเอา signature เลยเรือนจำเก่าเป็นเรือนจำเก่า
จ้ะ อ่าจ้ะ
ผมเลยตั้งเป็นบะหมี่คุก
อืม แล้วนอกจากก๋วยเตี๋ยวก็จะมีเล้งด้วยใช่ไหมคะ
เล้งครับมีครับ
ร้านเปิดก็คือทุกวัน เออหยุดวันพุธ
เปิดทุกวันหยุดวันพุธครับ
จ้ะ
เดือนหนึ่งจะหยุดสองวันหรือรอบหนึ่งคืออังคารพุธ
ค่ะ
เพราะเหนื่อยครับ
อืม ค่ะเข้ามานั่งเลยก็
ในเมนูนี้ก็ฮิตนะครับ
จ้ะ
กะเหลาหมูกรอบ
เกาเหลาหมูกรอบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อค้าทำให้ดูนะคะ
ครับ
แล้วสูตรต่างๆอะไรเงี้ย เราคิดค้นหรือว่า
คิดคน
ดัดแปลงยังไงบ้าง
มามา คือมาจากแม่ครับ
จ้ะ
แม่ทิ้งมรดกไว้ให้
อืมคือเดิมคุณแม่เคยขายไว้
ขายผมขายมาตั้งแต่เริ่มแรกพบกับแฟนใหม่ๆผมก็ขายอยู่ขายเล่นๆขายเตี๋ยวไก่อย่างเดียวกันไม่มีผิดหวังแน่นอน
นานแล้วเหรอ อ่า ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะอืม
ครับผม แล้วมาบอกแล้วบอกไม่ตรงปกไม่มีครับพี่
ของเรามีกี่ราคานะก๋วยเตี๋ยวมี
ของผมต้อง มีเริ่มที่เริ่มต้นสิบห้าบาทครับ
จ้ะ
แล้วก็จบที่ยี่สิบบาทแค่นั้นแหละครับ
อ๋อ
เรามีกระเหลาแค่ห้ายืนยืนที่ห้าสิบบาท
อ๋อไม่มีพิเศษไม่มีอะไรคือมีสิบห้ากับยี่สิบ
ไม่มีครับ ครับผมมีกลับบ้านสี่สิบสามสิบแค่นั้นเองครับ
จ้ะ อ่า
ค่ะเข้ายังแป๊บนึงนะคะ
นี่นะคะ
เข้าแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าอัธยาศัยดีมากเออเพราะ ไม่น่าบึ้งเนาะ
ครับผมไม่มีครับ
บางเวลา
บางเวลาครับ
<laughs> อาจจะมีบ้าง
ใช่ครับระวังนั้นเหนื่อยมีครับ
แต่แต่ไม่วีนแต่ไม่วีนลูกค้า
ไม่วีนครับ
เออ
จะมีแค่ลูกค้าลูกอะไรขาประจำ
จ้ะ
แย่ได้แค่นี้ครับที่แย่เล่นกันได้
อ่า
อันนี้คือกระเหลาหมูกรอบ
จ้ะเกาเหลาหมูกรอบ โอ้ก็คือแบบว่าเป็นอันนี้ห้าสิบบาทเหรอโอ้อย่างกับเป็นร้อยเนี่ย
ห้าสิบบาทครับ
คือของถูกและดียังมีอยู่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
อ่า
วัตถุดิบ
แม้ว่าของหลังๆมาของจะขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือ ไม่คิดที่จะขึ้นราคา
ใช่ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นครับ
อ่า
ขึ้นแล้วลงไม่ได้
อืม
พอขึ้นผมก้าวขึ้นปุ๊บผมก็จะลงไม่ได้แล้ว
จ้ะ
ผมขึ้นไปไปยี่ห้าสามสิบผมก็จะลงไม่ได้มามาสิบห้าบาทยี่สิบบาทไม่ได้แล้ว
อ่า
มันก็ต้องแตะอยู่ตรงนั้นเลย
ค่ะ
เลี้ยงส่งตัวสาม
พอแตะปุ๊บถามว่าคนมีตังค์น้อยเขามากินแล้วก็ลำบากแล้ว
อืม
จากเขามีห้าสิบเคยกินได้สามสองชามน้ำน้ำแก้วหนึ่ง
ค่ะ
จับการกินได้ชามเดียวกับน้ำแก้วเดียวเอง
อืม มีนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่ดูจากโซเชียลอะไรเงี้ยตามมากินเยอะ
มี ตามเยอะครับมีเยอะครับ
ค่ะค่ะอืม
แต่ เพจแรกเลยต้องขอบคุณรีวิวครับ
ค่ะ
รีวิวกับกินเก่ง
อ๋อกินเก่งเนาะจากเพจแรก
เป็นเพจอ่าเพจแรกกับรีวิวกับกินเก่งครับ
ค่ะ
ที่ทำให้มีทุกวันนี้นะ
ค่ะ
หนูว่า อืมทำนี่แหละ อืม
แล้วก็สิ่งหลักก็คือความอร่อยของเราด้วยเนอะถ้าเราไม่อร่อยก็คง
ใช่ครับ บางคนยังหาว่า
ต่อให้รีวิวยังไงก็ไม่ได้
บางคนหาว่าผมเสียตังค์ไงนะ
จ้ะ
เสียตังค์พวกให้รีวิวมารีวิวจ้างเพจรีวิวอ่า
จ้างเพจมาหรือเปล่าอ่า
ผมไม่เคยจ้างใครนะ
อ่า จะถึงแล้วจะถึง
มีคนพูดแล้วว่าผมจ้าง
อืม
แต่ผมไม่จ้างนะ
ค่ะ
ถามได้เลยรีวิวอ่ะ
อืม
ขอมาผมยังไม่รู้เลยว่าเป็นรีวิวกับกินเก่งอ่ะมา
เออ
มาถึงก็บอกขอถ่ายหน่อยอย่างเงี้ยอย่างพี่เนี่ย ขอขอถ่ายทำไอ้นี่หน่อยรีวิวหน่อย เขาให้ผมถ่ายอย่างเยอะๆนะผมบอกพี่ผมทำไม่ได้หรอกคือผมทำปกติของผมนี่หว่าผมให้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวดูพี่ให้ผมผมพี่ดูด้วยว่าผมให้อ่ะ
อ่า อ่า อ่า
ว่าปริมาณกับที่พี่จะให้ผมใส่เพิ่มอ่ะผมว่าผมให้ไม่ต้องเพิ่มหรอก
อืม
ผมว่าผมเยอะอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ
ผมเป็นคนมือหนักด้วย
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยสิบห้าบาท
จ้ะ อืม พี่แกงอันนี้เสียบบนหน่อย ทุกวันนี้ขายได้เออวันธรรมดากี่ชามคะ
ตอนนี้ผมขายตกวันละพันชามนะ
วันละพันวันละพันโอ้โห
ครับผม
วันละถ้าเป็นวันหยุดอ่ะ
วันหยุดก็ หลักๆก็พันเอาพันชามมาพี่
อ่า อ่า นี่นะ
มันก้าวกระโดดไปมากอะตอนเนี้ย
จ้ะ คือสร้างรายได้หลัก หลักแสนต่อเดือนไหมหรือว่า
แสนก็เดือนครับต่อเดือนครับ
<laughs> อ่าจ้ะ
เดือนเดือนมีหลักสามหลักสี่ครับ
ค่ะ อืม
สามสี่ยังมีครับต่อเดือนต่อเดือน
สามสี่แสน ว้าว ฝากกำลังใจให้กับคนที่แบบท้อแท้ในชีวิตหน่อยว่าเออแบบ จะจะทำยังไงให้สู้ต่อหรืออะไรเงี้ย
มันต้องสู้กันไปพี่ช่วงโควิดอย่างเงี้ย
เออ
ถามว่า อะไรที่เราไม่เคยทำก็ลองทำดู
ค่ะ
ความสำเร็จมันอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วพี่เส้นชัยอ่ะ
อืม
แต่อยู่ที่เราจะถอยจะท้อหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อืม
แต่เราไม่ท้อมันก็ชนะ
มีหลายคนแบบ ร้านอะไรก็แบบว่าเจ๊งหรืออะไรเงี้ย
บางที เราทำที่เราจะชอบเลยพี่
อืม
สิ่งที่เราไม่ชอบอย่าไปทำ
ที่สำคัญคือต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าเนาะ
ใช่ครับ
อ่าค่ะ
ไม่ใช่พอเราขายดีปุ๊บลูกค้าเยอะ
อ่าเริ่มให้น้อยแล้ว
แล้ว เราเริ่มให้น้อยแล้วเราไปเพิ่มราคาอีกอย่างเงี้ย
เออ
มันคนละทางครับ
ค่ะ
ไปลูกค้าไปแน่นอนพี่
อืม ไม่ใช่ดังและหยิ่งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ เหมือนเดิมครับ
ค่ะ คือวัตถุดิบทุกอย่างก็คือแบบระดับ
ใช่ครับมะนาวผมก็ใช้ลูกเป็นลูกนะไม่ใช่มะนาวน้ำ
พรีเมียม จ้ะ
แพงผมก็ซื้อนะมะนาวอ่ะ
อืมคือไม่ใช่มะนาวปลอมแน่
ครับผมแพงผมก็ซื้อครับผมซื้อร้านประจำอยู่แล้ว
ๆจ้ะ
อะไรแพงผมก็ใช้ตามปกติอะพี่
ตอนนี้กี่โต๊ะเนี่ย
สิบสี่ครับ
สิบสี่
พอแล้วครับถ้ามีเยอะก็จะทำจะนานไปกว่านี้พี่
เรียกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเงินล้านเนาะ
ครับผม
เออ
สิบเอ็ดเหมือนเดิม จะมีมากกว่านี้มันก็จะจะเหนื่อยไปกว่านี้ลูกค้าจะรอนาน
ค่ะ โกฝากร้านด้วยค่ะ
ร้านโกกล่องก๋วยเตี๋ยวโกกล่องหลังวังนะครับ
จ้ะ
อยู่อยุธยาอำเภอหัวรอครับหลังเรือนจำเก่า